อ่าวันนี้เราจะมารีวิวเอ่อ City Truck Team นะจ๊ะ วันนี้อ่า นี่มาเป็นกล่องเลยนะจ๊ะ ยังไม่ได้แกะเลย โอ้ มีอะไรบ้าง มีป้าย มีที่ป้ายมานะ แล้วก็มีช่าง มีรถเข็น มีฐานลอยด้วย แล้วก็มีรถ อ่าสองคัน รถบรรทุกกับรถแมคโคร มีถังขยะ มีขุดเจาะด้วยนี่อ่าหาซื้อได้นะจ๊ะนี่ สวยมาก สวยมากเลย ข้างหลังเป็นแมคโคร มีรถตักอ่าอย่างที่เราเล่นนะจ๊ะ นี่ มีนี่เห็นไหม เขาจะมีโครงสร้างของการทำงานนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง เออยังไม่ได้แกะเลย เอ้ยเดี๋ยวเราไว้แกะใน อี พี หน้าดีฟ่าว่ามันมีอะไร แต่นี้เรา อี พี นี้เราก็ดูรถนี่ไปก่อน มันจะเหมือนกัน นี่เห็นไหม เราก็ไว้เล่นคู่กัน รถ มีแมคโคร มีพิงเนี่ยเราก็ทำงานขุดเจาะ โอ้ no wow เดี๋ยวเรามาไว้เล่นกันใน อี พี หน้านี่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ทะเลนะจ๊ะ มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูกันไปน่าน่าเล่นไหมจ๊ะ นี่ City Truck City Truck อ่า The Moon Pay One B อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะเรามาดูกันว่ามีอะไร นี่ เดี๋ยวเขาจะมีนายช่าง มีสต็อป มีทำถนน อ่า เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะเล่นใน อี พี หน้าแล้วกัน อ่า โอเค อี พี นี้ก็ฝากไว้ เดี๋ยวต่อ อี พี หน้า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้มีอะไรน่าเล่นนะจ๊ะ